สวัสดีเพื่อนๆเลยนะครับ วันนี้ก็มาอีกสไตล์เนาะเพราะว่าเป็นการย้อน replay นะครับ เกมนี้ก็ค่อนข้างจะโชว์พลังของ Shaman ได้ดีเลยนะ แต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้อัดตอนที่เล่นนะ เพราะว่า เขาเรียกอะไร อยากจะตั้งใจเล่นนะ เพราะ Shaman เนี่ยผมไม่ได้เล่นเลยครับ แต่ผมเห็นมันติดอยู่ top 5 แล้วก็เป็นวันไต่
Their suffering is about to end.
rank ก่อนวันสุดท้ายแล้วเป็นวันที่ 29 นะครับ MMR ผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวให้ดูแล้วกันนะ อยู่ที่ 10% ครับ 5,440 ครับ ขาดอีก 200 กว่าเลย ตอนนี้ก็ 7 เกมนะ วันที่ 30 เนี่ยผมต้องเขียวให้ได้ 7 เกมโดยที่ไม่แพ้เลย ฉันเล่นน่าจะเล่นเกิน 10 เกมแน่นอนถึงจะถึง Immortal ได้ และ win rate ต้องดีด้วย ก็ไปดู gameplay กันดีกว่าครับ ก็ แต่อันนี้ค่อนข้างจะตั้งใจเล่นนะ ก็เลยไม่ได้เปิดอะไรอย่างอื่นเลย ก็นั่งเล่นเงียบๆคนเดียวครับ แล้วก็ฝึกซ้อม Shaman ไว้วันสุดท้ายด้วย ซึ่งค่อนข้างโอเคเลยครับ ผมตอนนี้พยายามจะหาตัว meta เล่นครับ แล้วก็จะฝึกเล่นให้พอแบบ พอไปวัดไปวาได้หน่อยครับ พอได้เข้าใจตัวละครเยอะขึ้นนะ วันสุดท้ายเนี่ยจะได้มีตัวเก่งๆไว้ไต่เยอะขึ้นหน่อยนะครับ แล้วก็เน้นตัวเก่งๆเลย Venom Shadow Shaman Bounty Hunter Tiny แล้วก็อาจจะเป็นตัวอื่นอีก โอเค อัปเดตกันเล็กน้อยนะครับ ก็ไอเทมเริ่มต้นเนี่ยก็เป็นของ stat นะครับ Circlet Tango แล้วก็บัตรกินี่นะครับ แล้วก็ Sentry 2อัน Support sup 5นะอันนี้ อัพเป็น skill 3ก่อนครับ Shaman เนี่ย ตอนนี้ skill 3เก่งมาก เก่งแบบเก่งโคตรๆเลยเพราะมัน heal ได้ด้วยนะ นอกจากจะจับได้จับให้เพื่อนเราได้นะยังทำ damage แล้วก็ heal ตัวเองด้วยครับ heal เท่ากับ damage ที่มันทำเลย ทำให้เวลาเราตีตี trade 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 ไปเนี่ย เอ้ยผมเป็น4เป็น5วะ <laughs> ลืมผมเป็น5เอ้ยผมเป็น4ผมเป็น4ทำให้เวลาที่เราตีแล้วก็ trade trade ไปเนี่ย เราได้เลือดคืนมันครับจากการกด skill 3แล้วก็ได้ทำ damage ใส่อีกฝั่งด้วย คล้ายๆ Bane นะ แล้ว Shaman เนี่ยเก่งก็เพราะว่า stat มันสูงนะครับ damage 73เลยนะครับ และเกราะ 6 ให้ดูฝั่ง Vengeful หน่อยครับ Vengeful เกราะ3เองครับ damage 58 trade สู้ผมไม่ได้แน่นอนนะ Drow Ranger 56 เองครับ เกราะแค่ 4 นะ Shaman ล่อไป 6 เลยครับ ก็เข้าเลนมาช้านะเพราะว่า จำผิดเนื้อตัวเองเป็น 5 คิดว่าน่าอย่างนั้นเลยนะตอนเล่น <laughs> ก็ต้องมาเดินไปปัก sentry ก่อนนะ อันนี้ผมก็ห้ามให้เขาไม่นั่นนะ เอาเข้าไปบล็อก creep ไม่ได้โอเค ดูดิ เนี่ย ได้หวดฟรีไม่กี่ทีครับ ครึ่งหลอดแล้วนะ เป็นตัวที่น่าไต่ rank มากครับ แล้วก็ จริงๆ อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์เนี่ยจะมีตัว support นะตัวไต่ rank ประจำสัปดาห์ ผมก็ตั้งใจจะเป็น Shaman นี่แหละครับ แต่ว่า ก่อนจะอัพผมเช็คคลิปดูแล้วรู้สึกว่า gameplay มันยังไม่โอเคเท่าไหร่นะ ก็เลยไม่ได้ทำครับ แล้ววันจันทร์เนี่ยพักผ่อน ก็เลยไม่ได้แก้คลิปที่อัดไว้นะ โอเคจับให้เซนทอร์เลยครับเซนทอร์จะได้เข้ามา skill ได้ครับเนี่ยความเก่งของมันถ้าคู่เลนโหดแบบเซนทอร์เนี่ยดูดิ ขวดแรงมากครับ damage ของ Shaman อะ เซนทอร์ตีดอกละ70แล้วดู <laughs> ไอ้เชี่ยนี่76อะ <laughs> แปะมือเพื่อนไปทีนึงครับจะได้มีกำลังใจกันนะ อันนี้คือผมอยากฆ่าอีกรอบนะครับคือถ้าจับได้เนี่ยเซนทอร์กดเข้าไปกด1ไอ้เชี่ยนี่ตายเลยนะเว้ย แต่เสียดายครับว่าเขาเดินหลบไปเลยนะเขาไม่ได้สนใจ creep เลย โอเคเขา กลับมาแก้ sentry นะ ก็เข้ามากันไว้ Shaman เนี่ยจะเก่งนี่แหละเห็นปะแค่เดินกลับมาทางขวาเนี่ยอีกฝั่งก็ไม่อยากจะไอ้นี่ละจะสู้ด้วยละเพราะว่าถ้าปัก sentry ไปถูกป่ะแล้วเขาตี sentry เรานะเราไม่ต้องไปตี sentry เขาก็ได้นะตีหน้าเขาเองเลย ตีหน้าเป็นฟูเลยก็จบละ
Radiant's courier makes the
อันนี้ถอยมานะเพราะว่ากลัว Ranger มาซ้อน
Better my blade than theirs.
โอเค ยืนคุมครับผมก็พยายามหลบมุมหน่อยนะจะได้ตอดเวนฟูได้เปรียบหน่อยนะจะได้ไม่ต้องโดนตีก่อนนะเวนฟูมี range ตีที่ไกลกว่า Shaman นะถ้าจะไม่ผิด โอเคเซนทอร์โดนครับ กด1ช็อตก่อนนะสาเหตุที่กด1เนี่ยเพราะว่า <laughs> กลัวเซนทอร์มันจะคิดว่าไอ้เหี้ยทำไม Shaman แม่งไม่ทำเหี้ยอะไรเลยวะ ผมเลยรีบกด1ก่อนเลย กินแทงโก้ก่อนเลยครับเห็นปะผมโดนตีผมรีบกินแทงโก้ก่อนเลยนะ อย่างแรกที่เราแบบทำได้นะ ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่โดนตีฟรีนะ เดี๋ยวให้ดู range ตีหน่อยนะ range ตีของ Shaman เนี่ยจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ400ครับแต่แลกมาด้วย damage ที่เยอะนะ ส่วนเวนฟูเนี่ยอ๋อ400เนี่ยเท่ากันตอนผมเล่นเนี่ยผมรู้สึกว่าเวนฟูได้เปรียบเรื่องระยะการโจมตีนะสงสัยจะดูผิดแหละ
Is under attack.
โอเคดึง creep กลับมาฝั่งเรานะ หามุมดีๆครับหลบมุมไปเรื่อยๆนะ ถ้าช่วย deny creep ได้ก็ช่วย deny แล้วก็ถ้ามุมดีเดินเข้าไป3ได้ก็โอเคเลย ถ้ายืนให้ฝั่งเห็นใน vision ตลอดเนี่ยก็จะไม่สามารถทำได้นะ จับเลยครับดอร์เจอร์พลาดนะครับช็อตนี้เดินเข้ามาจะยิง creep NP เข้ามาครับมาช่วยซ้อนเรียบร้อย ตายแล้วครับ
Look to their top tower.
ตานี้ต้องบอก NP เล่นดีนะเวลาจะบวกแต่ละครั้งเนี่ยผมพิมพ์ NP ตลอดนะ ตาเนี้ย NP มันดู map เองเว้ยแล้วก็มันก็เข้ามาซ้อนเองนะ แต่หลังจากเนี้ยผมรู้แล้วว่า NP มันแม่งใช้ได้ว่ะมันเช็ค map เช็คอะไรเองเลยทุกครั้งที่จะบวกเนี่ยผมพิมพ์ตลอดเลยว่า NP come NP come เขาจะได้มาช่วยเราได้นะ ก็การสื่อสารเป็นสิ่งสำคัญนะครับแต่อย่าคาดหวังให้เพื่อนเราเนี่ยทำตามที่เราบอกเราแค่บอกเขาเฉยๆดูว่าเขามาไม่มาถ้าเขามาเนี่ย ก็ถือว่าโอเคเราได้สื่อสารกันแล้วถ้าเขาไม่มาเนี่ยเราก็ปรับตัวครับอย่าไปเล่นแบบเรียกเขานะ ดูว่าเขามาไม่มาถ้าเขามาก็ค่อยเอาถ้าเขาไม่มาก็ไม่ต้องเอาแค่นั้นแหละครับถ้าเราฝืนอยากจะเอาให้ได้เนี่ยแล้วเพื่อนเราไม่มาเนี่ยแล้วเราไปโวยวายหรือว่าแบบไอ้เหี้ยกูจะเอาแล้วมึงไม่มาอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยก็กลายเป็นทะเลาะกันเปล่าๆนะ ซึ่งมันจะทำให้เขาเรียกอะไรเราไปคาดหวังคนอื่นใน play ที่มันไม่ได้เกิดขึ้นจริงเราแบบ เราเลือกสู้ในสถานการณ์ที่อยู่ในหัวเราอย่างเดียวนะมันไม่ได้เป็นของจริงที่เกิดขึ้นในเกม ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับมันทำให้เราหงุดหงิดด้วย แล้วก็ ทำให้เราแบบ เล่นไม่ดีอ่ะเล่นไม่ดีอ่ะเรามัวแต่ไปคาดหวังคนอื่นอ่ะเราเปลี่ยนที่ตัวเองอ่ะง่ายสุดครับ ไอ้เชี่ยสไตล์ life coach อะไร ไอ้เชี่ยสไตล์ life coach อ่ะพอมาพูดคุยหลังเกมแล้วแบบไม่ได้เล่นอยู่เนี่ยรู้สึกว่าได้ฝอยเยอะหน่อยนะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ไม่แน่พรุ่งนี้เนี่ยผมก็น่าจะมากดแบบ normal นะมาฝึกจิตใจก่อนครับอย่างน้อยคือต้องฝึกจิตใจให้เข้าที่เข้าทางนะถ้าอยากแบบไต่ rank แบบ win rate สูงๆแล้วแบบ เต็มที่ 100% อ่ะจับเลยครับเพราะว่า creep เข้าแล้วก็เซนทอร์อยู่หน้าแล้วครับเนี่ย เวลาที่อีกฝั่งดึงนะครับให้ดูหน่อยนะโอเคเดี๋ยวจบ fight นี้ก่อนน่าจะได้ดอเรนเจอร์อยู่แล้วครับเพราะว่าเรนเจอร์มันหนีไปไหนไม่ได้3-1ให้ดู fight นี้หน่อยนะครับ creep เข้าป้อมเยอะแล้วอีกฝั่งดึง creep ครับ และถ้าอีกฝั่งมารับ creep แบบไม่ดีเมื่อกี้เราใส่ได้เลยนะครับเราไม่ต้องสนใจ creep ที่ โดนดึงอยู่นะเพราะว่า creep พวกนี้มันมี damage ครับคุณดูดิถ้าคุณ stun ให้ creep 4ตัวนี้ตีได้ damage มันเป็นร้อยเลยนะครับ4ตัวตีรวมกันเนี่ยคนละ20 20 20เนี่ยเป็นร้อยเลยครับ ช่วย damage ได้ช่วยแทงป้อมได้ฉะนั้นแล้วช็อตแบบเมื่อกี้เราไม่ต้องสนใจ creep เลยใส่ฮีโร่เลยครับถ้า position เขาไม่ดีหรือบางครั้งเนี่ยเราบังคับให้อีกฝั่งเนี่ยไม่เอา creep ได้นะครับคุณนึกออกปะ creep เข้าป้อมปุ๊บโอเค Shaman เอ้ยNP น่าจะตายละผมจับให้ อู้ว้าทันทีเลยครับน่าจะรอดอยู่นะ แต่เป็น Queen of Pain มานะครับช็อตนี้ก็เป็นช็อตโชว์จุกนิดหน่อยนะเหมือนผมจะหลบ Queen of Pain ได้นะถ้าจำไม่ผิด โอเคตอนนี้ NP ตายนะครับตายอยู่ดีนะโดน Queen กรีดใส่ครับเมื่อกี้ ก็ผมเล็งแล้วแหละว่า Queen น่าจะ blink มาเก็บผมต่อหรือว่าผมเลี้ยวบนกลับขึ้นข้างบนเลยครับ ช็อตนี้ก็เหมือนเดิมผมเก็บโลตัสให้มันเห็นแล้วมันเห็นแล้วว่าผมเก็บโลตัสถูกป่ะแล้วผมไงผมเดินกลับขึ้นมาฝั่งนี้ครับมันคิดว่าผมเดินลงล่างเว้ยตอนนี้ NP เกิดแล้วแล้วผมทำไงผมรู้ตัวแล้วครับว่า Queen มันจบแล้วครับ Queen เสียกรีดไปแล้วนะครับเมื่อกี้ผมมีจับคอยดูดเลือดกลับมาให้ตัวเองได้แล้วเลือดผมเพิ่มมาดิเรียบร้อยครับ
Dire's middle
เนี่ยมันกลับมาสวนได้เพราะว่าไอ้3แม่งอะเก่งมากเว้ยคุณดูดิมันจับ3วิฮิวอีก150นะครับส่งผลนะครับเมื่อกี้ Queen เวลแค่6นะ แล้วก็อัพกรีดมา1ด้วยต่อให้กรีดผมไปเมื่อกี้ก็ไม่ตายนะ
There is
กลับมาเก็บ Wisdom Rune เนาะ
Dire's middle tower.
เช็คเลนอื่นเล็กน้อยครับเลนล่างก็ค่อนข้างจะโอเคนะ เพราะว่าเขาเรียกอะไร
Dire's middle tower.
โอเคในมุมที่ NP มา gank เลนอื่นบ่อยอ่ะก็ไม่ได้เสียหายหนักมากนะขนาด NP เดินบ่อยนะตอนนี้ NP ก็ไม่ได้อยู่เลนแล้วครับ เลนกลางก็สบายเลยได้ป้อมไปแล้วแล้วด้านบนเนี่ยก็น่าจะได้แล้วแหละเพราะว่า อีกฝั่งมันยืนเลนไม่ได้เลยครับเจอ Shaman กับเซนทอร์เซนทอร์เนี่ยเก่งมากๆนะใครเล่น offlane เนี่ยผมทำคลิป offlane มั่งอย่างวะ น่าจะยังไม่ทำนะแต่เชี่ยรู้สึกอยากทำเลยแต่คลิปวันศุกร์เนี่ยเป็นของดาร์คเซียนะครับดาร์คเซียก็เป็นอีกหนึ่งตัวเก่ง top 5เลยครับดาร์คเซียเซนทอร์ตอนเนี้ยโหดมาก offlane จับให้เพื่อนครับมี vision อยู่นะอันนี้ ลงมา warp gank เนาะ เล่น support ก็ดูเลนอื่นดีๆนะครับถ้า เห็นไหมว่าผมใช้เวลานานมากนะครับเดี๋ยวกอกลับให้ดูนะ ในการเลือกเลนที่จะไปเห็นไหมผมยืนอยู่พักหนึ่งเลยเนี่ย ยืนเลือกเลนครับว่าเราจะไปเลนไหนดีนะไม่จำเป็นต้องแบบต้องรีบทุกวินาทีเนี่ยมีค่าครับแต่ว่าถ้าเรารีบ จนแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรเนี่ย warp ไปมันก็ไม่มีผลเนาะอันนี้คือรอเห็นแล้วครับโอเคด้านล่างมีคนอยู่เรา warp เข้าไปครับ NP มาผมจับได้เรียบร้อยจบครับนี่ถ้า warp ไปต่อเลนบนเหมือนเดิมเนี่ยผมก็เข้าไปทำอะไรไม่ได้แล้วตอนนี้ถูกปะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ทำได้คือควรจะไปเลนกลางถ้า tower กลางไม่แตกหรือไม่ก็ไปเลนล่างครับเพราะว่าเลนล่างเราโดนกดดันอยู่เนาะโอเค
Dire should look to their top tower.
คอมเมนต์กันหน่อยนะคอมเมนต์กันหน่อยนะเพราะว่าเป็นอีกสไตล์เลยเนาะอันนี้ก็คือเอาเกมที่จบไปแล้วนะมาให้เพื่อนๆดูเกมโอเคเกมที่ดีเกมหนึ่งอะ เจอ Queen ครับ2ก่อนนะถ้าจะจับคนนึงอ้าวทำไมกู3ก่อนเนี่ย โอเคเฮกครับจบละ3เนี่ยมันจะช้านะครับควรจะเป็น2ก่อนแหละผมว่าจริงๆแล้ว <laughs> ช็อตเมื่อกี้น่าจะไม่ดีเท่าไหร่ควรจะเป็น2ก่อนควรจะเป็น2ก่อน2มันไกลกว่านะครับระยะร่ายและเวลาร่ายเนี่ยไกลกว่าฉะนั้นแล้วจะจับคนเนี่ยกด2ก่อนเลยแล้วค่อยกด3โอเค <laughs> ไม่แก้แล้วกันขี้เกียจไปตัดต่อแล้วคลิปอาจจะวางได้เลยนะเพราะว่าคุยกันแบบสบายๆครับผมก็ชิวๆด้วยเหมือนกัน เรียบร้อยครับยืนนานไปหน่อยเขาเรียกว่ายืนฝืนนะแบบนี้รออีกฝั่งมาฆ่าครับไม่ควรทำแบบนี้นะ support ไม่มีตัว core หรือว่าเพื่อนๆอยู่ข้างๆนั่นนะเดินถอยได้เลยครับผมค่อนข้างมั่นใจเพราะว่า skill 3ของ Shaman มันโกงก็เลยแบบคิดว่าไม่น่าจะตายครับมี3คอยดูดเลือดกลับมาได้ โอเคจะ6แล้วก็ warp มาเติมล่างต่อนะเดี๋ยว6จะได้วาง ulti ใส่ด้านล่างเลย วางเลยครับ ulti ของ Shaman เนี่ยไม่ต้องงกนะไม่ว่าเลือดป้อมจะเหลือครึ่งหนึ่งหรือเต็มหลอดเนี่ยวางได้เลยครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องซีเรียสเลย NP เข้าไป vision ไปวอร์ดมั้งนะ น่าจะดูแล้วเช็คเพื่อนนิดหน่อยนะเช็คว่าจะเอาป้อมทันปะซึ่งค่อนข้างจะสบายๆนะก็เลยไม่ได้เดินหนีเลยครับรีบเคลียร์ป้อมให้เสร็จไปเลย โอ้ย ช็อตนี้ผมชมรีเซอร์เลยนะว่ามันแม่นจริงว่ะ ยืนเข้ามาวิ่งมาตีช็อตเดียวเลย deny เลยไม่ได้มายืนรอเลยวิ่งตรงๆมาเลย Shaman ใน item หลักๆ3ชิ้นนะครับ จะมี Aghanim ไม่ใช่วะจะมี Shard นะครับไว้ช่วยฟาร์มได้มี blink ไว้จับตัวฝั่งได้ทันทีแล้วก็ BKB นะครับ BKB เนี่ยโคตรเก่งเลยช็อตนี้ก็กดจับใกล้ๆงูนะได้ damage เยอะง่ายๆเลย พลัง Shaman มันเยอะแค่แบบ Hex ulti ก็แบบ ไม่ใช่ ulti ดิกด3ให้ก็ตายอันนี้จะ3 save เพื่อนครับไม่ได้อยู่ดีตอนนี้ก็มี warp อยู่นะ4วินาที วิ่งก่อนครับ หามุมดีๆกดเลย Hoodwink ไม่มีนี่นะไม่มีอุ้ยตายปะไม่ตาย Hoodwink ไม่มีจับนะครับเมื่อกี้ ติด cooldown อยู่มั้ง น่าจะติด cooldown แล้ว <laughs> ตายอยู่ดีเดี๋ยวให้ดูผมจำช็อตนี้ได้ละ ช็อตนี้ผมติดพิษ Queen อยู่ไว้ก็เลยรีบวิ่งมากด smoke เลยจะได้วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็จะกด3เนี่ยใส่ creep ครับดูดเลือดนะ ตอนนี้ก็ได้ blink แล้วนะครับ ก็ blink ชิ้นแรกเนี่ยจะช่วยเรื่องการจับคนได้ทันทีนะซึ่งดีมากๆครับ Shaman เนี่ยเป็นตัวที่จับคนเก่งขึ้น Shard เนี่ยจะช่วยเรื่องฟาร์มได้เวลาเรากด3ตอนมี Shard เนี่ยจะเสกงู ulti เราขึ้นมาเนาะ ก็กด3หัวนี้ผมเรียก NP มาหวดนะครับ blink 2ใส่แล้วก็กด3จับให้ครับ NP ว่ามาเติมให้เรียบร้อยครับสบายๆ เช็คเล่นอื่นครับตอนนี้ ulti ผมจะมาแล้วนะก็บอกให้เพื่อน เอาเลนล่างนะ หรือไม่ถ้าเพื่อนบอกเราเลนไหนก็ไปช่วยกับเพื่อนนะครับไปจอยกับเพื่อน
Dire's bottom tower.
ตอนนี้ทีมผมเนี่ยค่อนข้างเก่งเลย โอเคมาด้านล่างนะ ก็ ulti 3วิละเดี๋ยว creep เข้าป้อมก็ใส่เลย NP กดผีให้ด้วยครับเห็นปะไม่ต้องเสียดายนะครับตัวสายดันบ้าอะไรพวกนี้คือใช้ ulti ใช้ได้เลย เพราะตอนที่เรา ulti อยู่อีกฝั่งก็ไม่อยากจะเข้ามาครับตัวแบบ Shaman NP เนี่ยกด ulti ปุ๊บมีงูอยู่หน้าบ้านเนี่ยอีกฝั่งก็แบบไอ้เชื้อถ้าเข้าไป fight เนี่ยจะต้องโดนงูผม เล่นงานนะโดนผี NP เล่นงาน DP ดิพี่ NP เรียบร้อยครับได้ไปอีกหนึ่งป้อมนะเร็วมากครับ15นาทีได้2ป้อมแล้วความเก่งของ Shaman เลยนะต้องบอกว่า ถ้ามีผีอย่างเดียวเนี่ยอีกฝั่งอาจจะพอกันได้อยู่นะแต่ผีบวกงูเนี่ยใครมันอยากเข้ามาสู้ในโซนเนี่ยผมมี blink อยู่ครับ ping บอกเพื่อนแล้ว ก็ถ้าจับได้ก็จับเป็น Queen ก่อนนะ Queen เป็นตัวคอ วิ่งให้ไกลครับ Hoodwink จะได้ stun ไม่ได้นะครับกด3ใส่ Queen เลย swap กลับไปแต่ไม่ช่วยนะมีเอิร์นอยู่ เนี่ยจับนานมากเลย โอเคตายอยู่แล้วครับหนีไม่รอดนะเวนฟู NP เช็ควอร์ดดีกว่าปักวอร์ดเจอตลอดเลยครับ NP ชิ้นที่ 4 จะเป็น BKB เนี่ยมันจะเหมือน Disruptor ครับ Disruptor เนี่ยตอน late game เรามี Aghanim ถูกป่ะคอยปิด item อีกฝั่ง Shaman ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกันนะก็คือกด BKB และอีกฝั่งโดน stun ทำอะไรไม่ได้ แล้วไม่มีใครมาขัดเราได้นะเพราะ BKB มันกัน stun ให้เรานะ แต่เสียดายตอนนี้อยู่ไม่ถึงช็อตที่ต้องใช้ BKB ครับจบเกมซะก่อน กด3ครับดูดเลือดขึ้นมาเนี่ยเห็นปะ3ไม่อย่างโกงเลยเนี่ย มันใช้ฮิวเลือดตัวเองได้อะ ดูดิ เนี่ยเลือดเต็มแล้ว อันตีมากแล้วก็ดัน tier 2ต่อนะ โอเคปักเลยครับเห็นปะไม่ต้องเสียดายนะครับ ช็อตอย่างนี้เหมือนจะเห็นว่าทีมผมได้เปรียบถูกป่ะแล้วแบบอาจจะตี tier 2ได้แล้วค่อยเก็บ ulti ไป tier 3อะไรไม่ต้องไปคิดขนาดนั้นนะครับ ถ้าอีกฝั่งมากันเนี่ยมันก็จะลำบากเนาะปักงูเนี่ยชัวร์ 100% ครับถ้าเกิด fight ขึ้นเนี่ยเราจะได้สู้ได้เปรียบได้ด้วย โอเคเรียบร้อยครับเดี๋ยวก็รอ ulti คอยขึ้น tier 3ใหม่ได้ เล่นตัวแบบนี้คนมีอยากกักครับใช้ได้ใช้เลย ก็อัพ2นำได้นะครับบอกอีกอย่างหนึ่ง2เนี่ยมันช่วย มันทำ damage ได้เพราะว่ามันช่วยเพิ่มความเสียหายคนที่โดน Hex เนี่ย 20% หมายความเราได้ damage เพิ่มจากการที่เพื่อนเราทำ damage ใส่ unit ที่เรา Hex นะแล้วก็เสางูเราตีแรงขึ้นด้วย3เราแรงขึ้น เหมือนอัพ1เนี่ยมันได้ damage เพิ่มขึ้น60ถูกป่ะถ้าดูในตัวเลขอ่ะ2เนี่ยก็จะทำ damage 20% ของ จากเขาเรียกเพิ่มความเสียหายอีก 20% skill 3เราทำ damage 300ถูกป่ะ 20% ของ300ก็ เท่าไหร่60ก็ได้เท่ากับอัพนี่เลย1จะดีตรงที่ช่วยเคลียร์ creep ได้นะครับแต่ว่า Shaman patch เนี้ยมันไม่จำเป็นต้องใช้นะเพราะเรามี3เนี่ยคอยเสกเสางูมาช่วยเคลียร์ creep แล้ว ตอนนี้ก็ได้ฉาแล้วนะครับแล้วก็เรียกเพื่อนเอา Roshan เลยผมจะมี ulti ละ20วิ ก็เช็คเลนอื่นเรื่อยๆนะครับ ตัวเราเก่ง Objective นะครับ Shaman เป็นตัวที่หน้าไต่ที่ผมบอกหน้าไต่เพราะว่าเอา power ได้เอา Roshan ได้ แล้วก็ตายยากด้วย น่ารำคาญครับครบทุกอย่างของความ ของฮีโร่ที่แบบเก่งได้ เจอดอร์เรนเจอร์ครับกด2ไว้ รอให้จะหมดกด3มี blink อยู่นะ <laughs> ผมโดนโอเกอร์ไอ้เชี่ยนี่เว้ยไอ้เชี่ยไอ้คีปอ้วนตีไอ้ฝัก ยังดีครับที่ DP มากดยูเซปเตอร์ไว้ได้ NP แม่งหัวเราะไอ้ ก็ที่บอกว่าเอา Objective ได้เนี่ยเพราะว่า มันปักงูได้นะแต่ว่า fight นี้เนี่ยNP เอ้ย DP เนี่ย Death Prophet เนี่ยเขาเปิด ulti นะงั้นผมเลยงั้นผมไม่ ulti ดีกว่าเก็บเสางูไว้เอา tower ได้นะครับหรือว่าไว้ใช้สถานการณ์อื่นได้ เพราะอีกฝั่งเนี่ยมันไม่ contest แล้วดอเรนเจอร์ตายแล้วเราเห็นแล้วว่าอีกฝั่งอยู่ตรงกลางกับด้านล่างครับฉะนั้นแล้วไม่ต้องรีบเอานะแต่ถ้าไม่เห็นใครใน map แล้ว NP กด ulti แล้วเนี่ยเราต้อง ulti ด้วยนะครับ แต่นี่คือเราเห็นอีกฝั่งแล้วอีกฝั่งตายแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้นะ โอเคเรียบร้อยครับได้ Aegis มาแล้วก็รอ NP มี ulti อีกรอบหนึ่ง
Fate will always be to rise again.
ย้ำอีกรอบเนาะเวลาที่เราเลือกเรียก Objective เนี่ยถ้าเพื่อนเราไม่มาเนี่ยเราไม่ต้องเอานะครับหรือไม่ต้องไปหงุดหงิดคือถ้าเพื่อนเราเอาให้เนี่ย ก็จะเป็นโบนัสให้ตัวเราเองแต่ถ้าเพื่อนเราไม่เอาเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปฝืนครับ ยิ่ง rank ไม่สูงเนี่ยเขาจะไม่รู้คุณค่าของ Objective นะไม่ว่าจะ Tower หรือ Roshan เนี่ยถ้าคุณมัวแต่เอาเวลาไปหัวเสียพวกเนี้ยก็ เสียเวลา เล่นให้ชนะแล้วไต่ rank ตัวเองหนีคนพวกนี้มาดีกว่านะ โอเคได้เวลาฟาร์มป่าครับเพราะว่า NP ยังไม่มี ulti ก็แวะ Ancient ครับกด3ฟาร์มเลย แล้วก็รอ Wisdom Rune เกิดด้วยนะ Wisdom Rune ถุย Wisdom Rune ตอน14นาทีเนี่ยยังไม่ได้เก็บครับแล้วถ้ามารอเก็บตอน21นาทีเนี่ยมันจะได้ EXP เพิ่มขึ้นนะครับ
Caught you in your stubbies, did we?
ก็ฟาร์มครับตี creep ไป
Missing.
ลากออกมาแล้วเดี๋ยวกด3ครับกด2งูเสก2งูขึ้นมาแล้วก็ตีเนาะ โอเคเดี๋ยวเห็นป่าว่าเลือดผมใกล้หมดถูกป่ะแล้วเดี๋ยวผมก็กด3ต่อได้ regen เลือดตัวเองกลับมานะเนี่ยมันก็เลยฟาร์มได้เรื่อยๆครับ Shaman โอเคเสางูช่วยตี รอ21นาทีเดี๋ยวเก็บ2อันรวดเดียวเลย โอเคเรียบร้อยครับ840นะ2อันเลย
Radiant's courier has been killed.
ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้วครับ ก็จะขึ้น tower แล้วนะผมก็เลย ping บอกเพื่อนว่าเอาด้านล่างดีกว่านะตรงกลางเนี่ยมันยากแล้วก็ NP เนี่ยมาจับเป็น Queen ได้ครับ เชี่ยแรงชิบหายเลยกด ulti เว้ยแล้วกดเอิร์นเนี่ย Vessel เนี่ยแล้วจับให้ขังให้อยู่ในต้นไม้ตัวเอง นี่คือ NP ซับ5เออ NP ซับ5ที่รวยโคตรๆเลย เฮ้ย แจ้งข่าวยังวะไม่รู้อะเอาเป็นแจ้งข่าวอีกรอบแล้วกันวันที่30เอ้ยวันศุกร์นี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของการไต่แรงแล้วครับผมก็จะ stream ยาวๆเลยมาช่วยกันดูได้ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรจบแล้วได้บ้านแล้วก็ผมก็ปักงูเอา tower เลย โอเคก่อเลยแล้วกันนะเพราะว่าน่าจะไม่น่าจะจบเกมแล้วครับผมว่า ไม่จบเหรอเฮ้ยเหลือเชื่อว่ะ โอเคก็ได้แค่ tower นอกนะครับ แล้วก็ถอยกันมาละ เรา NP มี ulti อีกรอบครับตอนนี้ อีกฝั่งออกมาหวดกันไม่หยุดเลยดิสกอร์30 11แล้วครับเงินนำ 16K นะผมเห็นดอนเจอร์อยู่ด้านบนแล้วกำลังตัดสินใจอยู่ครับว่าจะเอาใครดีโอเคมาตัดเป็น Hoodwink นะเพราะ Hoodwink ใกล้ตายแล้ว Queen เข้ามาอย่างนี้ผมตายครับกรีดใส่หน้าเลย ก็ขึ้นบ้านแล้วครับตอนนี้พร้อมมีผมมี ulti NP มี ulti นะ มี NP DP มี ulti ได้ทุกเป็นนะ ก็ไล่ stomp อีกฝั่งแล้วครับเพราะว่าอีกฝั่งมันเงินห่างเกินแล้วสู้ไม่ได้แล้วนะ ด้วยการโดนควบคุมพื้นที่ฟาร์มครับเพราะว่า tier 2เนี่ยออกไวครับ tier 2ออกไวปุ๊บตรงกลางหายไปถูกป่ะป่าตรงนี้เริ่มฟาร์มยากแล้วครับเพราะว่าไม่มีป้อมคอยอยู่ใกล้ๆนะด้านบนหายปุ๊บตรงนี้ก็จะยากขึ้นไปอีกครับบริเวณที่ผมให้ดูเนี่ย ข้างบนนี้ก็จะน่ากลัวนะครับทำให้ดอร์เจอร์เนี่ยไม่มีพื้นที่ฟาร์มควีนก็ไม่มีพื้นที่ฟาร์มครับ อีกฝั่งก็จบเกมไปนะ ก็คลิปชิวๆเนาะ มาดูทีหลัง ให้เห็นความเก่งของ Shaman แล้วกันครับเก่งใน lane damage เยอะก่อเยอะ3ที่ตีแล้ว trade ได้ แล้วก็ฮิวเลือดตัวเองกลับมานะ แถมใน fight เนี่ยเวลาสู้ๆกันเราใกล้ตายว่าเรากด3ฮิวตัวเองกลับมาได้แล้วก็ stun อีกฝั่งด้วย มี2ที่คอย stun ให้เพื่อนครับ2 บวก 3เนี่ยเหมือนจับตายให้ฝั่งทำอะไรไม่ได้เลยเนาะ มี ulti ที่คอยเอา Roshan ได้เอา tower ได้แล้วใน fight เนี่ยก็เก่งมากครับปักไปเลยไม่ต้องเสียดาย ไปดู stat หน่อยแล้วกันนะ ก็ damage 8,000 นะครับไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่า จับคนได้สกอร์โดยรวมใน 4 3 22 ครับ kill 36 มีส่วนร่วมไป 26 แล้วนะถือว่าเยอะมากๆเลยเยอะที่สุดในทีมอ่ะ อู้ไม่ใช่ว่ะเป็นรอง NP เลย NP แม่งเล่นดีจัดตานี้ แต่ตายน้อยนะครับตาย3เอง support ก็มีอะไรอีกมั่ง กับช่วงเลนอะเลี้ยงเลนให้เพื่อนเรารวยได้นะความเก่งของ Shadow Shaman ครับ โอ้ยสทองเงินหนึ่งเลยอะเชี่ย เดือดจัด ก็ดู tower นะเนี่ยตี tower ไป 7,000 อะ งูโง่ๆอะตีเยอะกว่า DP อีกอะ ตีเยอะกว่า Anti-Mage อีกครับ ช่วงต้นเลยนะช่วง tier 1อะได้ประโยชน์เยอะครับ tier 1 tier 2เนี่ยงูไปเกือบทุกป้อมเลยนะ โอเค